เชค มุฮัมมัด บิน ซายิด อาลนะฮ์ยาน ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กรุงอาบูดาบี ในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดี เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศ และประชาชน ชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศของเราทั้งสอง กอบกับความเข้าใจอันดี และการสนับสนุนอันเข้มแข็งของฝ่าพระบาท ได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง หม่อมฉันเชื่อมั่นว่ามิตรภาพดังกล่าวจะเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างเสริมความร่วมมือของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุน และการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีให้เจริญก้าวหน้า ซึ่งก่อให้เกิดการเติบโตและความผาสุกร่มเย็นเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว